A คูณ A เท่ากับ 11,000 กับอีก2A คูณ A A คูณ A เท่ากับ 11,025 นะครับ แล้วก็ B คูณ B คูณ B 3 ตัวเนี่ยเท่ากับ 3,375 จงหาว่า A บวก B เป็นเท่าไหร่นะครับอ้าวใครเข้ามาแล้วนะลองคิดดูได้นะครับนะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับวิธีทำเนี่ยทำยังไงอ้าวใครรู้มั่งบอกคุณหน่อยดิ วิธีทำใครรู้บ้างนะครับข้อนี้เนี่ยเราต้องไปหาก่อนว่าอะไรคูณกันได้เป็น a คูณ a นะครับอะไรคูณกันได้เป็น a คูณ a นะครับก็ใช้วิธีแยกตัวประกอบนะครับ เราก็เอานะครับเดี๋ยวครูเข้าไปอีกหน้าหนึ่งก่อน 11,000 นะครับ 11,025 เนี่ย 11,025 เนี่ยครับมาแยกตัวประกอบนะครับครูเอาแม่ 5 หารก่อนนะครับนะ5หารก่อน5 2 10 5 2 10แล้วก็5 5 25ลงท้ายด้วย5นะก็แม่ 5 หารได้อีกแหละนะครับนะคิดไม่ออกก็แม่ 5 ไว้ก่อนลงท้ายแม่ 5 5 4 20 5 4 20 5 1 5นะครับเสร็จแล้วถ้าเราไม่รู้อ่ะตรงนี้ไม่ใช่เลขคู่นะครับพอไม่ใช่เลขคู่แม่คู่หารไม่ได้นะแม่เลขคู่หารไม่ได้ก็เอาแม่ 3 ก่อนลองแม่ 3 ก่อนนะครับ3 1 3นะครับ3 1 3เป็น14 3 4 12 3 7 21 147มองออกไหมแม่ 7 หารได้อีกนะ7 2 14 7 1 7เห็นภาพไหม เสร็จแล้วแม่อะไรหารได้อีกลูกแม่ 7 อีก7 3 21นะ7 3 1หารจบแล้วไม่มีอะไรละคราวนี้11025เนี่ย จะเท่ากับอะไรคูณกันนะครับคราวนี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะดูว่ามันมี5ทั้งหมดกี่ตัวลูก1 2 2ตัวนะครับแล้วก็มี3 2ตัวนะครับแล้วก็มี7 2ตัว นะครับ โจทย์ต้องการหาอะไรลูกนะโจทย์ต้องการหาว่า a คูณ a ถูกต้องไหม a คูณ a แสดงว่าเราแยกเป็นแค่กี่วงเล็บลูกแยกเป็นแค่2วงเล็บนะครับเพราะฉะนั้นนะมันก็ใส่เข้าไปเป็น2วงเล็บอย่างนี้นะ2วงเล็บนี้อ๋อครูมีเท่ากับแล้วเนาะ มันก็จะกลายเป็น2วงเล็บแบบนี้ คูณกัน นะ โดยที่เราเขียนแยกครูขอดูนิดนึงก่อนโอเคโดยที่เราเขียนแยกอย่างนี้ลูกเอาเลข3ตัวหนึ่งเนี่ยมาใส่ตรงนี้3ตัวหนึ่งไว้ตรงนี้ถูกต้องไหม แล้วก็5เรียงจากน้อยไปมากแล้วกัน5คูณตรงนี้คูณ5ตรงนี้คูณ5เหลือวงเล็บสุดท้ายคูณอะไรลูกคูณ7กับคูณ7เข้าไป เห็นภาพไหม มันก็จะเหมือน2ตัวเนี้ยคูณกันแล้วนะครับมันก็จะเหมือน2ตัวเนี้ยคูณกันละเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้น3คูณ5นะครับ3คูณ5เป็น 3คูณ5เป็น15นะ15คูณ7 7 5 3 5ทด3เป็น105เพราะฉะนั้น11025หรือ 11,000 กับอีก25เนี่ยเลยเท่ากับ105คูณกับ105เพราะฉะนั้นเราได้ A แล้วว่าเป็นเท่าไหร่คราวนี้ครูย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงนะครับ คราวนี้เราก็ไปหา A คูณ A แล้วเพราะนั้น A คูณ A เมื่อกี้105เนี่ย มันเท่ากับ A คูณ A เนี่ยเท่ากับ 10,000 นะครับ 11,025 เนี่ยมันก็คือเท่ากับ105คูณด้วย105เพราะฉะนั้น A เดียวก็เลยเท่ากับ105พอเข้าใจเนาะใครช่วยคิดดิว่า b คูณ b คูณ b คือเลขอะไรนะครับเดี๋ยวกูทำต่อนะคราวนี้เราก็ไปนั่งดูก่อนว่า b คูณ b เนี่ยเท่ากับ3375นะครับเราก็เอา3375 3375เนี่ยมาแยกตัวประกอบ นะครับ ลงท้ายด้วย5แม่อะไรหารได้มั่งนะแม่5ลูกนะแม่5หารได้แน่นอนนะครับนะ5 6 30 5 7 35 5 5 25นะครับ ลงท้ายด้วยแม่5อีกลงท้ายด้วย5อีกก็แม่5หารได้อีกรอบหนึ่งเนาะ5 1 5 5 35 5 5 25นะครับ5 5 25นะแม่อะไรหารได้อีกลงท้ายด้วย5แม่5ได้แน่นอนนะ คืออย่าแม่ไปคิดเลขอะไรยากๆนะครับเวลาเราเอาถ้าลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0แม่5ถ้าเลขคู่แม่2ที่เหลือว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ5 2 10ใช่ไหมลูก5 2 10 5 7 35แม่ก็แม่3ต่อ3 9 27แล้วก็3 3 9นะครับ คราวนี้ไอ้ตรง เราต้องการหา3ตัวคูณกันเนาะก็คือ3375เนี่ย3375เนี่ยจะเท่ากับ3ตัวคูณกันก็คือ3วงเล็บคูณกัน นะ ซึ่งแต่ละวงเล็บต้องประกอบด้วยมันมีเลข3 3ตัวกระจายเข้าไปเลย นะแล้วก็แต่ละวงเล็บก็จะมีเลข5 3ตัวก็กระจายไปเพราะว่าการคูณมันสลับที่กันได้ลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเท่ากับ15นะเท่ากับ15นะครับแต่ละตัวเนี่ยเท่ากับ15คูณด้วย15คูณด้วย15ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรลูกนะ b คูณ b คูณ b ก็เลยเท่ากับ15คูณตรงนี้นะเรารู้ว่ามันคือ15คูณกัน3ตัวละ ก็นั้น b เท่ากับ15นะ a บวก b ก็เลยเท่ากับ105บวก15เท่ากับ120ใครตอบมั่ง โอเคนะครับนะเห็นไหมไม่ยากพอทำกันได้นะครับ